อย่างไงเราสตาร์ท2 โมงครึ่งนะ3 โมงครึ่งเราก็ได้ชั่วโมงอ่ะ ไม่พอชั่วโมงมานี่แล้วมัน เราออกมาตะกี้ยังร้อนตั้งแต่ชั่วโมง เนี่ยคือวันนั้นวันนั้นขับทุกวันสบายขับไข่ไข่กันแล้วมาสนับสนุนกันแล้วยัง
ก็พบกันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้เข้ากองด้วย
ครับกับทีมงาน วี.อาร์. โซล่าเซลล์ นะครับ วันนี้ เราได้มาทำการรีวิว การติดตั้ง ระบบโซล่าเซลล์ ให้กับ พี่ไลพี่ปอนนะครับ ซึ่งแกก็ได้ มอบความไว้วางใจให้เราได้มาทำการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์นะครับ เพื่อใช้ในการทำนาข้าว สวนมะม่วงนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ซึ่งก็ได้ต้อง ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อจะ ลดค่าน้ำมันในการที่จะทำการ สูบน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในนั้นเป็นยังไงบ้าง นะครับ ตรงนี้เรา ติดตั้งเป็น สองแถวในแนวนี้เพราะเนื่องจากว่าถูก บังคับด้วยพื้นที่นะครับ จึงจำเป็นจะต้องทำเป็นในแนวนี้นะครับ แล้วเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับ ก็ดูว่า น้ำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
คนไทยก็วันไปนะ
ครับ ลองไปดูน้ำกันครับว่าเป็นยังไงบ้างดูครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงกว่าๆนะครับ ปริมาณน้ำที่ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ9 โมงกว่าๆเราไปดูกัน
โอ้
ส่วนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตู้ control หน่อยนึงนะครับ
ใจแล้วแรงใจผมแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเราไปดู ก็ตอนนี้แสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มองอาจจะไม่ค่อยเห็น
ลาจะไหนแล้วสุกน้ำรถของเราไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ตอนนี้ สูบมา
ต้องแล้วก็
แป๊บหนึ่งนะครับนะได้น้ำละ
นอนที่บ้าน เนี่ยพูดแรกก็6 วัน 6 คืนเนี่ย รถถังไม่ดีเลยเจอ6 วัน 6 คืนแล้วถังเลยดำดำ
เป็นพื้นที่ซึ่งทำนา สวนมะม่วงนะครับอันนี้ก็
ไหลน้ำมัน
ลองดูกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของที่เขาหน่อยนึง ครับ
ปีละ5,000 6,000 สั่งมกสั่งทุกปี
อ่า
ลุงเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวนี้หายไปแล้วลูก
เดี๋ยวขอ สัมภาษณ์เจ้าของที่เขาก่อนเนาะครับเนาะว่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
โอ้แรงดีแรงดีใช้ได้เลย
แรงดีไหมอ้าว
ช่วงนี้ก็เท่ากับไฟ380ของไดละ
ครับ
จะแรงกว่านิดๆละตรงเนี้ย
อ่า
น้ำแรงดี
ครับ
โอเค
โอเคเนาะ
โอเคโอเค
โอเคเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย โอเคโอเค
<laughs>
ครับ ถ้าสนใจนะครับในเรื่องของการติดตั้งระบบโซล่าร์เซลล์นะครับก็ ติดต่อได้นะครับที่ทีมงาน วี.อาร์. โซล่าเซลล์ นะครับ เบอร์โทรก็ 088-906-7985 ช่างเต้านะครับทีมงาน วี.อาร์. โซล่าเซลล์ ติดต่อได้ครับ ขอบคุณครับ